ทาวน์เฮ้าส์2ชั้นโซนแม่เหียะ
ใกล้สนามบินและห้างสรรพสินค้า
ราคาเพียง2ล้านต้นๆ
ที่
ดิ เออร์บาน่า 2
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับน้ำ Perfect Home อีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราอยู่กับพี่อิ๋ว Perfect Home ค่ะ วันนี้พี่อิ๋วมีทรัพย์มาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่อิ๋ว
โครงการดิ เออร์บาน่า 2 ค่ะ
ค่ะซึ่งเป็นทรัพย์แบบไหนคะเป็นบ้านหรือว่าเป็นอะไรคะพี่อิ๋ว
เป็นทาวน์เฮ้าส์2ชั้นค่ะ2ห้องนอน 3ห้องน้ำค่ะ
อ๋อ ค่ะเนื้อที่ใช้สอยประมาณเท่าไหร่คะ
พื้นที่ใช้สอยประมาณ 130 ตารางเมตรค่ะ แล้วก็เนื้อที่ 20.6 ตารางวาค่ะ
ที่นี่อยู่แถวโซนตรงไหนคะของเชียงใหม่
อยู่ตรงแม่เหียะค่ะ อยู่ใกล้ๆกับสนามบินเชียงใหม่เลยค่ะ
อา
แล้วก็อยู่ใจใกล้ๆกับเมืองเลยค่ะเดินทางสะดวกใช
เดินทางเข้าเมืองสะดวก่ ใช่ค่ะใกล้สนามบินใกล้ห้างด้วย
ใช่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตค่ะ
อา
ที่ใกล้ๆนี่เลยบิ๊กซีแม่เหียะ
อาค่ะแล้วที่โครงการ
ค่ะ
The Urbana เนี่ยค่ะพี่อิ๋วเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรให้กับลูกบ้านบ้างคะ
มีคลับเฮาส์นะคะ ที่คลับเฮาส์ก็จะมีสระว่ายน้ำ มีฟิตเนสค่ะ
เรียกได้ว่านะคะเดินทางสะดวกใครกำลังมองหาที่พักอาศัยโซนแม่เหียะนะคะเดินทางสะดวกต้องที่นี่เลยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ได้เลยค่ะ เรามาเริ่มจากตรงหน้าบ้านกันก่อนนะคะ
ค่ะ
นี่เลย ก็พอเข้ามาก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ
อา
สามารถจอดรถได้1คัน แล้วก็ข้างๆเราก็สามารถจอดมอเตอร์ไซค์ก็ได้เนาะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าตรงนี้ค่ะเขาทำพื้นที่ไว้ปลูกต้นไม้เนี่ยค่ะ เราอาจจะต้องหาต้นไม้มาปลูกเนี่ยค่ะ
อ๋อ ค่ะก็มีเตรียมไว้ให้บ้างแล้วมีต้นไม้ให้บ้างบางส่วนนะคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ก็ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะคะโรงจอดรถแล้วก็ไม่ร้อนเลยนะคะหลังคาเขาเหมือนมีฉนวนกันความร้อนให้ด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
เข้ามาในบ้านกันนะคะ
อันนี้เป็นส่วนของชานหน้าบ้านก่อนเข้าบ้าน
ใช่แล้วค่ะ ประตูหน้าบ้านก็จะเป็นนี่เลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
บานสไลด์แต่ว่าเก็บเสียงด้วยนะคะ
ค่ะค่อนข้างหนานะคะแล้วก็ดูแข็งแรงมากเลย
ใช่นะ มีมุ้งลวดให้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะอ้าวมีผ้าม่านให้ด้วย <chuckles>
ใช่แล้วค่ะ พอเข้ามาก็จะเจอโซนที่เป็น
โซนรับแขกอา
ห้องนั่งเล่นใช่ค่ะ ตรงนี้เนาะ ก็จะมีโซฟา ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะ เป็นบิวนะคะ เป็นที่วางทีวีตรงนี้ได้เลยนะคะ
อ๋อ ค่ะ ชั้นวางทีวีเนาะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บ้านนี้นะคะจะเป็นผนังที่เขาแบบ2ชั้นนะคะ เวลาติดกันจะได้ไม่ได้ยินเสียงข้างบ้าน
อ๋อ อา มีความ save เสียงให้เราด้วย
ใช่ แล้วก็ภายในตัวบ้านเขาก็จะแบบติดวอลเปเปอร์ให้เรียบร้อยสวยงาม
ค่ะ อ๋อ ทั้งหลังเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ค่ะ นี่เลยค่ะตรงโซนนี้ก็มา
ค่ะ อา
พอถัดมานะคะ ตรงนี้เราก็จะให้เป็นโซนรับประทานอาหารก็ได้
อืม
ตรงนี้ค่ะหาโต๊ะรับประทานอาหารมาวางไว้ตรงนี้
มีค่ะพี่อิ๋ว
สามารถแบบโต๊ะใหญ่เลยก็ได้นะคะ
ใหญ่นะคะได้ประมาณ6ที่นั่งเลย
ใช่ ได้เลยค่ะ
ค่ะแล้วก็มีตรงเขามีเหมือนเคาน์เตอร์ island ตรงนี้ให้หรือเปล่าคะ
ใช่ใช่เราสามารถซื้อเก้าอี้ที่เป็นเหมือนบาร์ค่ะวางตรงนี้ได้นะคะเพราะว่าใช่มันเหมือนเป็นเคาน์เตอร์แล้วก็เอาไว้เตรียมอาหารก็ได้
ใช่ เพิ่มพื้นที่อีก ค่ะ
หรือว่า เอาวางใช่เสิร์ฟแบบเป็นบาร์ได้เลยเพราะว่าตรงเนี้ยเขาก็จะเป็นช่องเนี่ยค่ะเก็บของ
เสิร์ฟ <chuckles> ค่ะ อ๋อมีที่เก็บของให้ด้วย
ใช่มีลิ้นชักแบบเก็บช้อนส้อมเก็บมีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ตรงนี้เนาะมีเป็นบาร์เป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะแล้วก็อย่างที่เราเดินเข้ามาใช่ไหมคะพี่อิ๋วเป็นโซนนั่งเล่นแล้วก็รับแขกโอ้ในโซนนี้เขาก็มีอ๋อมีเครื่องปรับอากาศให้สองฝั่งเลย
ใช่แล้วค่ะฝั่งด้านหน้ากับฝั่งตรงนี้ค่ะ
อ๋อนึกว่ามีเครื่องเดียว
อืม
แล้วก็ตรงนี้มีแสงสว่างจากด้านนอกด้วยนะคะเป็นหน้าต่างแล้วก็เหมือนเป็นม่านมู่ลี่ให้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วแล้วก็ด้านล่างข้างล่างก็จะมีห้องน้ำให้1ห้องนะคะนี่เลยค่ะจะเป็นห้องน้ำของแขกนะคะมีโถสุขภัณฑ์มีอ่างล้างหน้าแล้วก็มีกระจกค่ะข้างในห้องน้ำนี้นะคะพอออกมาก็จะเป็นโซนครัวเลยนะคะมีเคาน์เตอร์อย่างที่บอกว่ามีด้านนี้กับด้านนี้ที่เป็นเคาน์เตอร์นะคะเคาน์เตอร์หินอ่อนนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับวางตู้เย็นค่ะ
อา ค่ะ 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 อา ตู้เย็นอันนี้เขาให้ไปเลยไหมคะ
ใช่แล้วค่ะรวมอยู่ในการขายเลยนะคะแล้วก็มีไมโครเวฟค่ะซิงค์ล้างจานด้านล่างก็จะเป็นที่เก็บ
อ๋อ ค่ะ อืม
อุปกรณ์ที่เก็บของอย่างเงี้ยค่ะ
ค่อนข้างเยอะนะคะนอกจากจะเป็นตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้แล้วด้านนี้ก็มีด้านบน
มีด้านบนอีกด้วยค่ะ
ใช่ เยอะมากเลยนะคุณผู้ชม
อืมใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
มา
ในส่วนของโซนด้านนอกมีอะไรบ้างคะพี่อิ๋ว
จะมีเตาแก๊สนะคะแล้วก็พร้อมกับฮูดค่ะส่วนด้านบนก็จะเป็นที่เก็บของ
อา อ๋อเขาแยกออกมาให้ข้างนอก
ค่ะ ใช่ใช่มันจะเป็นโซนเลยค่ะตรงนี้
เผื่อเราทำ อาหารที่มีกลิ่นแรงนะคะแล้วก็จะได้แบบว่าเผื่อแผ่กลิ่นหอมไปให้ข้างบ้านด้วย
ค่ะแล้วก็ส่วนตรงนี้ค่ะตรงหลังประตูของเรานี่นะคะมันจะเป็นที่ไว้เครื่องซักผ้าค่ะนี่เลยเขาทำมาไว้เรียบร้อยแล้วเป็น
ค่ะ อ๋อ อา
ระเบียบมากค่ะตรงนี้แล้วก็ข้างบนก็เป็นที่วางของใช้
อาแฟ้บน้ำยา
น้ำยงน้ำยาใช่
เป็นแบบฝาหน้าให้ด้วยนะคุณผู้ชม
ค่ะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนซักล้างแล้วก็หรือตากผ้าหรือจะทำเป็นสวนด้านนี้ก็ได้ค่ะ
ค่อนข้างที่จะกว้างมากเลยนะคะพี่อิ๋วแทบจะแบบว่าถ้าต่อเติมจริงๆถ้าอยากให้ครัวกว้างขึ้นเนี่ยก็ต่อเติมมาตรงนี้ก็ยังได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโซนชั้น2กันนะคะ
โอเคค่ะ
ตอนนี้เราขึ้นมาชั้น2กันแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะสังเกตเห็นตรงบันไดนะคะน้องน้ำ
ค่ะ
ค่ะบันไดเราอะจะโถงเพดานอะสูงมากเลยค่ะ
ทำให้บ้านของเราเนี่ยดูปลอดโปร่ง
ใช่แล้วค่ะ
นะคะแล้วก็มีแสงสว่างจากด้านบนด้วยนะคะ
ใช่มันจะมีช่องแสงอยู่ข้างบนค่ะ
ค่ะ
มาเลยค่ะพอขึ้น
ด้านบนมีกี่ห้องนอนคะ
มี2ห้องนอน2ห้องน้ำค่ะของด้านบนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนด้านหลังกันก่อนนะคะ
อ๋อ ค่ะ
นี่ค่ะห้องนี้ภายในห้องนี้เขาก็ติดวอลเปเปอร์ให้เหมือน
เหมือนกัน
ข้างล่างเลยนะคะก็เตียงขนาด6ฟุตค่ะด้านนี้นะคะแล้วก็มีหน้าต่างให้ด้วยนะคะส่วนด้านนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้า
อา
นี่เลย
ค่ะ นี่เลยนะคุณผู้ชมก็ตู้เสื้อผ้านะคะค่อนข้างที่จะสวยดูโมเดิร์นมากเลย
ค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วเราสามารถหาโต๊ะเครื่องแป้งมาวางตรงปลายเตียงหรือว่าที่วางทีวีอย่างเงี้ยค่ะติดเพิ่มได้
อ๋อ ยังมีพื้นที่เหลืออยู่
ใช่ใช่แล้ว
ค่ะในห้องนี้ก็มีเครื่องปรับอากาศให้ด้วย
อ๋อใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนห้องน้ำนะคะนี่ค่ะก็จะมีห้องอาบน้ำให้เราด้วยนะคะนี่เลย
อา ห้องน้ำดูสว่างมากเลยนะคะพี่อิ๋ว
ใช
เดี๋ยวน้ำขออ่นุญาตลองเข้ามาอยู่ในห้องอาบน้ำก่อนนะ ดูซิทดลอง
อ่า
นี่ค่ะคุณผู้ชมก็เหมาะพอดีนะคะสำหรับหนึ่งคนเข้ามาอาบน้ำ
<laughs> ค่ะเนี่ยเขามีช่องแสงทำให้สว่างมากๆเลยพร้อมกับในห้องน้ำเป็นสีขาวด้วยค่ะ
ค่ะ
ภายในห้องน้ำก็จะมีโถสุขภัณฑ์นะคะอ่างล้างหน้าแล้วก็กระจกบานใหญ่ยาวลงข้างบนเลยค่ะ
ยังมากเลยค่ะแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยแถมไปเนาะก็นี่เลยค่ะก็วัสดุเป็น American Standard นะคะอย่างดีแข็งแรงค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนห้องนอนด้านหน้าห้อง master ของเรานะคะนี่เลยค่ะภายในห้องนอนกว้างขวางมากๆเลยนะคะนี่เลยเตี้ยงขนาด6ฟุตมีโต๊ะเครื่องแป้งให้แล้วก็มีโต๊ะวางทีวีพร้อมกับทีวีให้ด้วยนะคะ
เชิญเลยค่ะ โอ พร้อมกับทีวี
ใช่แล้วค่ะ
คุณผู้ชมแถมทีวีให
ห้องนี้มีเครื่องปรับอากาศให้1ตัวนะคะ
้ อา
มีระเบียงหันไปทางหน้าบ้านด้วยนะคะ
อาค่ะ
ซึ่งหน้าบ้านจะหันไปทางทิศใต้ค่ะ
อืมก็ยามบ่ายแบบนี้นะคะเราก็จะได้รับแสงแดดส่องเข้ามาทำให้ห้องดูปลอดโปร่งนะคะห้องไม่อับชื้นนะคะคุณผู้ชมก็ถ้าเราไม่ต้องการแสงแดดเราก็ใช้ผ้าม่านบังได้นะคะหรือกระจกบานเลื่อนของเราเนาะก็กัน
ใช่แล้วค่ะ
UV ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งห้องนี้ก็จะมีนี่เลยตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ให้ด้วยนะคะ
ค่ะเอาล่ะ
มาค่ะเรามาดูห้องน้ำภายในห้องนอนนี้ก็จะมีห้องน้ำค่ะซึ่งภายในห้องน้ำก็จะมีนี่เลยค่ะเหมือนเป็นตู้อาบน้ำนะคะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยค่ะแล้วก็ภายในห้องน้ำก็จะมีโถสุขภัณฑ์มีอ่างล้างหน้าพร้อมกระจกบานใหญ่ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับทาวน์เฮ้าส์2ชั้นโซนแม่เหียะที่พี่อิ๋วพาเรามาชมในวันนี้ชอบกันไหมคะเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดอีกครั้งจากพี่อิ๋วกันเลยค่ะ
ค่ะ ทาวน์เฮาส์นี้นะคะจะอยู่ในโครงการ ดิ เออร์บาน่า 2 ค่ะตรงแม่เหียะนะคะเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นนะคะ2ห้องนอน3ห้องน้ำค่ะเนื้อที่ 20.6 ตารางวาพื้นที่ใช้สอยประมาณ130ตารางเมตรค่ะ
ค่ะแล้วที่โครงการ The Urbana นี่เขามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรให้บ้างคะพี่อิ๋ว
สิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีทั้งรปภ.รักษาความปลอดภัยนะคะมีคลับเฮาส์ซึ่งมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะมีห้องฟิตเนสด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วที่ The Urbana นี่เดินทางไปไหนใกล้ที่ไหนบ้างคะพี่อิ๋ว
ใกล้ๆนี่เลยจะเป็นสนามบินค่ะแล้วก็ใกล้ห้างสรรพสินค้าด้วยนะคะเซ็นทรัลแอร์พอร์ต บิ๊กซีแม่เหียะค่ะ
ค่ะเดินทางสะดวกมากเลยนะคะ
ใช่ แล้วก็ยังใกล้กับโรงพยาบาลอีกด้วยนะคะ โรงพยาบาลใกล้หมอค่ะ
ค่ะและถ้าหากใครนะคะที่สนใจหรือว่ามีข้อสงสัยใดๆสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะหรือว่าอยากชมซับนี้นะคะอยากเจอกับพี่อิ๋วติดต่อพี่อิ๋วได้ที่เบอร์ที่ปรากฏบนหน้าจอเลยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่ดูคลิปวิดีโอตั้งแต่ต้นจนจบค่ะวันนี้น้ำกับพี่อิ๋วขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ